ที่ศูนย์การเรียนรู้ถ่ายทอดงานการทำผ้าบาติกดาหลาบาติกจังหวัดกระบี่เป็นแหล่งสืบทอดการทำผ้าบาติกแบบโบราณจากมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่ครูช่างศิลปะหัตถกรรมธนินทรรักษาวงศ์ได้สืบทอดรักษาไว้ การพิมพ์ลายจะใช้แม่พิมพ์ทองแดงที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งมีคุณสมบัติเก็บความร้อนและน้ำเทียนได้ดีที่สุด จึงให้รายละเอียดของลายได้คมชัด จุ่มน้ำเทียนแล้วกดลงสร้างเส้นกรอบลายก่อนระบายถมสีตามต้องการเป็นขั้นตอนต่อไป ลวดลายจะแสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นดอกไม้พันไม้ประยุกต์เป็นลายเครือเถา หรือท้องทะเล ผ้าบาติกที่ทำด้วยเทคนิคพิมพ์ลายจะมีกระบวนการที่สลับซับซ้อนกว่าการเขียนลาย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย